สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Supawan Kerdsangsuriyong รหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์หก ค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวปิยเนตร ราชคงแก้วรหัสนักศึกษา หกห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องฟิล์มกรองแสงค่ะ ค่ะ ฟิล์มกรองแสงนะคะ คือแผ่นใสที่ผลิตมาจากพลาสติกโพลีเอสเตอร์ ซึ่งมีคุณสมบัติใส เหนียว ทนทาน ยืดหยุ่น แต่คงรูปได้อย่างดี และทนต่อความร้อนได้สูงมาก แผ่นฟิล์มจะยึดติดกับกระจกด้วยกาวที่มีความใส ทำให้ยังสามารถมองเห็นผ่านกระจกได้ โดยไม่บิดเบือนมุมมองใด ๆ โดยนิยมใช้ทั้งเป็นฟิล์มรถยนต์ ฟิล์มอาคารสำนักงาน ฟิล์มติดกระจกบ้าน เป็นต้นค่ะ หลักการทำงานของฟิล์มกรองแสงนะคะ แสงแดดที่ส่องเข้ามายังโลกของเรานั้นประกอบด้วยรังสีต่างๆ แบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆ คือรังสีอัลตราไวโอเลต แสงสว่างและความร้อน การทำงานของฟิล์มกรองแสงใช้หลักการกรองแสงค่ะ และการสะท้อนแสงและการดูดซับความร้อน โดยประสิทธิภาพในให้การป้องกันความร้อนของฟิล์มกรองแสง จะขึ้นอยู่กับความเข้มและการสะท้อนแสงเป็นสำคัญ ฟิล์มกรองแสงที่มีความเข้มมาก การสะท้อนแสงสูง ย่อมมีประสิทธิภาพในการป้องกันความร้อนได้ดีกว่าฟิล์มกรองแสงที่มีความเข้ม และมีค่าการกรองแสงที่ต่ำกว่าค่ะ โครงสร้างของฟิล์มกรองแสงนะคะ ประกอบไปด้วยชั้นที่ป้องกันรอย อย่างเช่น รอยขีดข่วนต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นบนรอยกระจกหรือเนื้อฟิล์ม ชั้นที่ฝังเคลือบวัสดุกันความร้อน อาจเป็นชั้นที่ฝังโลหะหรืออโลหะก็ได้ ต่อไปนะคะ ชั้นกาวประสาน ชั้นสีช่วยเพิ่มความสวยของเนื้อฟิล์ม ชั้นกาวสำหรับกาวในฝั่งที่ฝั่งที่ติดสัมผัสกับกระจก ชั้นที่เป็นแผ่นพลาสติกใสที่เอาไว้ใช้ในการสัมผัสของกาวกับอากาศ จะเอาไว้ดึงออกตอนที่จะติดตั้งแผ่นฟิล์มกับกระจกค่ะ ประเภทของฟิล์มกรองแสงนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ฟิล์มย้อมสีโดยการฉาบสี สอง ฟิล์มย้อมสีโดยการฝังสีด้วยไอร้อน สาม ฟิล์มเคลือบสารด้วยไอร้อน สี่ ฟิล์มเคลือบอนุภาคนาโน
ค่ะประโยชน์ของฟิล์มกรองแสงนะคะ หนึ่ง ช่วยกรองแสงจ้าลดปริมาณแสงที่ส่องเข้ามา สอง กันความร้อนลดความร้อน สาม ป้องกันรังสี ยู วี และได้ประโยชน์เพิ่มเติมจากคุณสมบัติของฟิล์ม สี่ ถนอมสายตาจากการที่จากการที่ฟิล์มกรองแสงช่วยลดแสงและรังสีต่างๆที่ผ่านเข้ามา ห้า ถนอมและป้องปกป้องผิวพรรณจากการที่ฟิล์มช่วยลดรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ที่เป็นอันตรายต่อผิว ทั้งบวมแดง แสบร้อน ฝ้ากระจนถึงให้ก่อเกิดมะเร็งผิวหนังได้ หก ช่วยให้ทัศนวิสัยในการขับรถที่ดีขึ้น ทำให้ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้ ข้อดีของฟิล์มกรองแสง หนึ่ง ฟิล์มกรองแสงทำหน้าที่ลดความร้อนจากรังสีความร้อนจากแสงแดดได้ดีกว่าผ้าม่าน สอง ฟิล์มติดอาคารป้องกันรังสี ยู วี แน่นอน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สาม ฟิล์มติดกระจกบ้านให้ความเป็นส่วนตัวโดยไม่บดบังทัศนวิสัยทัศนทัศนียภาพภายนอก สี่ ติดฟิล์มกรองแสงพิสูจน์แล้วว่าลดค่าไฟได้จริง ห้า ติดฟิล์มกรองแสงทำความสะอาดง่ายไม่มีฝุ่นสะสม ข้อเสียของฟิล์มกรองแสง หนึ่ง ไม่สามารถให้ความเป็นส่วนตัวในเวลากลางคืน สอง ในตอนกลางคืนกรณีที่แสงจากด้านในส่องสว่างกว่าด้านนอก จะทำให้คนด้านนอกมองเห็นด้านในได้ สาม ไม่สามารถเลือกปรับให้แสงสว่างเข้ามากน้อยเหมือนผ้าม่านได้ ความเข้มของฟิล์มจะเหมือนเดิมตลอดเวลาค่ะ
แค่เราสบตาอยากให้เข็มนาฬิกาเดินช้าๆเธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝน
ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ